สารชีวโมเลกุลนะ ภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี A B C แล้วก็ D สิ่งที่เราดูอะค่ะ คือเราต้องมาพิจารณาว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรเนาะ เพราะว่าเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง และเราก็จะเห็นว่าเขาอธิบายเกี่ยวกับ สารชีวโมเลกุลที่เขาให้มาสี่ตัวนี้ ใครคุยวะ อุ้ย ชีตถึงไหมอะถึงไหม ยังมีอยู่ใช่ไหม
พี่น้ำมันขาดหกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ จากภาพเนี่ย A กับ B C D เนี่ยเด็กๆดูนะ A B เนี่ยมีความคล้ายกันเพราะว่ามันมีกลูโคส เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสารชีวโมเลกุลเนี่ยที่มีกลูโคสเป็นโมโนเมอร์ค่ะ มันคือพวกคาร์โบไฮเดรตใช่ไหม Hello แต่ประเด็นก็คือเราจะรู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยค่ะ เราต้องดูการจัดเรียงเนาะ ลักษณะของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยกลูโคสเนี่ยนะคะเป็นองค์ประกอบเป็นโมโนเมอร์ แล้วมันก็จะมีการทำพันธะระหว่างกลูโคสนั่นก็คือพันธะอะไรคะ พันธะที่เชื่อม ระหว่างน้ำตาลเราเรียกว่า glycosidic Glycosidic bond เนี่ยนะคะเป็นพันธะที่เราใช้เชื่อมระหว่างกลูโคสกับกลูโคส เนาะโดยการจัดเรียงเนี่ยมันมีได้หลายรูปแบบใช่ไหมถ้าเป็นพวกน้ำตาลเนี่ยอาจจะเป็นพวก แป้งใช่ไหมคะซึ่งแป้งเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่เป็นอะไมโลสและ อะไมโล
อะไมโลเพคติน
เออ ขอบคุณเปรมไม่อยู่ อ๋อเปรมไม่อยู่ละสิ ไม่เป็นไรเรามีบีม
เต็มไปไหน
เนี่ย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 เป็นพวกเนี่ยเปรมไปดีแล้ว โอเคซึ่งนอกจากแป้งมีอะไรอีกคะที่เป็น โมยา
อะไรพี่นา
โมยาคุย
ขอโทษ
มีอะไรอีก
เซลลูโลส
อ่ะเซลลูโลสอ่ะมีไกลโคเจนมีเซลลูโลสใช่ไหมคะ คราวนี้เด็กๆดูภาพ A กับ B นะ เด็กๆคิดว่า A เป็นอะไร
ภาพเอเป็นไกลโคเจน
จริงหรือเปล่า
เป็นแป้งเปล่า
อืมทำไมเป็นแป้ง
เพราะว่ามันแขนงแขนงแล้วก็มีตรง
ลักษณะใช่เนี่ยเป็นแป้งค่ะแต่เป็นแป้งแบบไหน
อะไมโลเพคติน
ทำไมอ่ะมันแตกแขนงน้อยกว่าไกลโคเจนอีกนะ เอ้ยมากกว่าอีกนะ
แตกแขนงมากกว่าไกลโคเจนอีกอะ
แตกแขนงมากกว่าอะไมโลเพคติน
อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามองแบบว่าเป็นไกลโคเจนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่ะลองมองไว้ก่อนนะแต่ว่ามันจะมีเหตุผลอยู่ต่อมา B ล่ะ
เซลลูโลส
คือ C เหรอคะ อืม มันคือ ดี เอ็น เอ นะคะ เป็นนิวคลีโอไทด์เนาะสายคู่ ส่วน D dog อ่ะ อ่ะ ซึ่งมันเป็นสารชีวโมเลกุลอะไร มันมีโปรตีน แล้วก็มีส่วนที่เป็นต่อออกมาค่ะ ที่เป็นน้ำตาล เพราะฉะนั้นมันก็คือไกลโคโปรตีน กอไก่สาร C เท่านั้นที่สามารถพบได้ในพืชและสัตว์ ผิดนะ เพราะอะไร อย่างพวกไกลโคโปรตีนอันเนี้ยค่ะ สามารถพบได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่สาร C เท่านั้นที่พบในพืชและสัตว์ สัตว์ทุกชนิดจะใช้ A และ B เป็นพลังงานหลัก ผิด ผิดเพราะ B ค่ะ B เนี่ยมันคือเซลลูโลส เซลลูโลสเป็นยังไง เซลลูโลสเนี่ยมัน มันไม่ใช่ว่าสัตว์ทุกชนิดจะใช้เซลลูโลสเป็นพลังงานได้ใช่ไหม มันจะต้องเป็นสัตว์พวกไหนถึงจะใช้เซลลูโลสเพื่อเอาไปกินแล้วเกิดพลังงานได้ ควาย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย B ที่เป็นเซลลูโลสอะค่ะ จะต้องเป็นพวก herbivore ก็คือพวกกินพืชใช่ไหม ที่จะสามารถย่อยเซลลูโลสได้นะคะ เช่นอะไรบ้าง วัวควาย กระต่าย กวางอย่างเงี้ยค่ะ herbivore เนี่ยคือพวกกินพืช แปลว่าเรากินเซลลูโลสเราจะไม่ได้มันเป็นพลังงานหลัก แต่ถ้าเราเป็นควายเราก็จะได้พลังงานหลักจากเซลลูโลสนะ คอควาย A B และ D จะใช้สาร C เป็นแม่แบบในการสังเคราะห์ได้โดยตรง อ่ะ แม่แบบ C C คืออะไรนะคะ อ่ะ ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นแม่แบบในการสังเคราะห์อะไร ดี เอ็น เอ เป็นแม่แบบในการสังเคราะห์อะไร ถ้าเราย้อนกลับไปนะ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะมีกระบวนการ transcription เปลี่ยนจาก ดี เอ็น เอ ให้กลายเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จากนั้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอะไร ใช่ แสดงว่าโปรตีนนะคะ เป็นตัวที่เราใช้ ดี เอ็น เอ เป็นตัวสังเคราะห์ได้โดยตรง แต่อย่างพวกเนี้ยนะคะ หรือว่าพวกเนี้ย มันจะต้องมาจากน้ำตาลกลูโคส อ่ะ ถ้ามองพืชนะ การสร้างแป้ง การสังเคราะห์แป้งขึ้นมา พืชเนี่ยจะต้องใช้กลูโคสที่ได้จากกระบวนการอะไร สังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยจะผิด อ่ะอย่างอันนี้เนาะอย่าง A ก็ต้องมาจากการสังเคราะห์แสงนะคะ B ก็เหมือนกัน เพราะว่าหน่วยย่อยของมันคือกลูโคส ถ้ามันคือกลูโคสนะ เราได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสง ไม่ได้กระบวนการที่เซลล์เปลี่ยนจาก ดี เอ็น เอ เหมือนกับการสร้างโปรตีน ต่อมา คอนโดรตินซัลเฟต ไฮยาลูรอนิกแอซิด และเคราตินซัลเฟต เป็นสารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต สาร D คือไกลโคโปรตีน ข้อนี้ตอบงองูได้เลย พวกเนี้ยเป็นพวก อี ซี เอ็ม เหมือนที่เราพูดนั่นแหละ ก็คือ extracellular matrix เนาะ ใช้ในพวกความงามอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปกระตุ้นพวกเนี้ยค่ะ มันจะทำให้เกิดการสร้างเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้เซลล์เราไม่เกิดการหย่อนคล้อย มันคือไกลโคโปรตีน อ่ะ โอเค ไม่ยากนะ สารชีวโมเลกุล ข้อนี้ ข้อพวกนี้เก็บได้เลย
ไอตรงที่เป็น ดี เอ็น เอกลายเป็น อาร์ เอ็น เอ มันใช้เอนไซม์อะไรในการช่วย
เปลี่ยนจากอะไรนะ
ดี เอ็น เอ อะ
เป็นอะไร
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็กลายเป็นโปรตีน
โอ้ ใช้เยอะเลย การ ดี เอ็น เอ เปลี่ยนเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเรียกว่า transcription ใช่ไหม มันจะต้องมีกระบวนการที่เราใช้อะไร อาร์ เอ็น เอ polymerase เป็นเนื้อหาม สี่เทอมสอง จริงๆ เดี๋ยวทวนให้อยู่แล้ว ตอนเราเรียน transcription translation ส่วนใหญ่มันจะใช้เป็นเอนไซม์ เป็น เป็นเหมือนกับก้อน ก้อนเอนไซม์ที่เข้าไปทำให้เกิดการสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็เปลี่ยนจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้เป็นโปรตีนเนี่ยใช้เยอะเหมือนกันนะ มันจะใช้ ที อาร์ เอ็น เอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อาร์ อาร์ เอ็น เอ ribosomal อาร์ เอ็น เอ พวกเนี้ยค่ะ เป็นตัวช่วย ขั้นตอนก็จะเยอะนิดนึง ได้เรียน ได้เรียน เดี๋ยวทวนให้นิดนึง อ่ะ ข้อสอง จากการทดลองเพื่อทดสอบสารชีวโมเลกุลได้ผลดังตารางนะคะ อันนี้มีสารละลายเบเนดิก เบเนดิกทดสอบอะไร น้ำตาล เบเนดิก ถ้ามีน้ำตาลได้สีอะไร เบเนดิก แดงอิฐ เบเนดิก แดงอิฐ ป๊อด อายเด็กประถมเด้อ
ก็มันเรียนตั้งนานแล้ว
เบเนดิก แดงอิฐ เบเนดิก แดงอิฐนะ
ไอโอดี ไอโอดีมันโปรตีนเหรอ
ไบยูเลตทดสอบอะไร
แป้ง
ไบยูเลตทดสอบอะไรคะ โปรตีน ถ้ามีโปรตีนจะได้สี ไบยูเลต ไวโอเลต ได้สี ม่วง เบเนดิก แดงอิฐ ไบยูเลต ไวโอเลต การถูกระดาษเนี่ยเป็นการทดสอบ
ไขมัน
ถ้ามีเนี่ยมันก็จะมักจะเป็นยังไง
มัน
ขอบใจ ถ้ากระดาษมีไขมันจะมันโอเค ขอบใจนะ อายเขาไหม เทปก็อัด คนอื่นก็รู้เด็ดเชื่อตอมมันเชื่อตอม เออะตอมมันตอบ แอตอมบอกเบเนดิกทดสอบแป้ง เอาเหรอเอาเหรอ โอเคโอเค
ไอ้เจนนี่มันพูด
อุ๊ยอายเขาแท้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ X กับกลูตาไทโอนนะคะ มาทดสอบเนาะ เป็นบวกแสดงว่ามีน้ำตาล เป็นลบก็แสดงว่ามันไม่มีไขมัน แปลว่า X อะค่ะ มีน้ำตาล มีโปรตีน กลูตาไทโอนเนี่ยเขาให้หน้าตาพันธะมันมานะ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นอะไรอะไรหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยเรามีเพื่อทดสอบอะไรหนึ่งละ อันที่สองเราจะต้องดูโครงสร้างเป็น เพราะเขาให้โครงสร้างมาว่ากลูตาไทโอน จริงๆเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่ออกบ่อย ทั้งในข้อสอบสอวนและข้อสอบ A-level เจอบ่อย หรือโรงเรียนก็อาจจะไปออก เพราะว่าหน้าตามันดูถามได้ดีว่าแบบมันควรจะเป็นสารชีวโมเลกุลประเภทใด มองสิมันควรจะเป็นสารชีวโมเลกุลประเภทใด
โปรตีน
อ่าใครตอบวะ โมย่า เฮ้ยเกมยังฉลาดเว้ย อ่า มันมีโปรตีนเพราะมันมีพันธะเปปไทด์นะคะ อันนี้เราเรียกว่า peptide bond พันธะเปปไทด์ สู้ๆนะนะ
จ๋า มาเรียน อะไรไม่
เอ้ยมี เอาไป เอาไป ดวง
เอาแรก
ใครจะเอา เอา
มีอีกไหม
มีเป็นแบบท่อนๆ จะเอาเป็นเล่มอ๋อหนูไม่มีหรอ แป๊บนึงนะคะ กดหยุดอัดก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เจ้านี่คือพันธะเปปเป็นเป็นพันธะเปปไทด์เนาะ มันเลยเป็นพวกโปรตีน เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง อันแรกบอกว่ามีพันธะเปปไทด์สองตำแหน่ง เวลาเราดูพันธะเปปไทด์เนี่ย การสร้างพันธะเปปไทด์นะ พี่น้ำจะวาดให้ดูนะคะ คือการเรากรดอะมิโนสองตัว อ่ะ เราจะวาดรูปกรดอะมิโน กรดอะมิโนก็จะมี amino group R group ไฮโดรเจน และคาร์บอกซิลกรุ๊ป ล้อเลียน ขอให้มีแฟนขี้เหร่ มันคือการเอากรดอะมิโนสองตัวค่ะ มา ดึงน้ำออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นดึงน้ำเราเรียกการ dehydration ใช่ไหมดึงน้ำนะคะ คือการ dehydration เพราะฉะนั้นการนำกรดอะมิโนสองตัว dehydration มามาเชื่อมกันเนี่ย ก็คือเอา โอ เอช มาจาก carboxyl group แล้วก็เอาไฮโดรเจนหนึ่งตัวมาจาก amino group มันจะเกิดเป็นพันธะเปปไทด์ซึ่งพันธะเปปไทด์หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
สอง
ซี โอ เอ็น เอช เชื่อมกับคาร์บอน ก็ไปสิ
แล้วดึง H ออกไม่มีอะไรละรู้ละ
อ่ะ แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือพันธะเปปไทด์นะคะ ที่พี่น้ำไฮไลท์ให้ดูตรงนี้ อันนี้คือลักษณะของพันธะเปปไทด์ พี่น้ำอัดเทป เทปนี้ลง YouTube นะ อ่ะ ต่อมา ภาพเนี่ย หนูเห็นพันธะเปปไทด์กี่จุด
สอง
อืม นี่ อันนี้คือหนึ่งเปปไทด์ อันนี้คือสองเปปไทด์ เพราะฉะนั้นถูกต้อง มันมีสองตำแหน่ง การมีพันธะเปปไทด์สองตำแหน่งเนี่ย มันบอกได้ด้วยนะว่ามันเอากรดอะมิโนกี่ตัวมาเชื่อมกัน สองเปปไทด์เท่ากับกี่กรดอะมิโน
หนึ่ง
สาม เก่งมาก ใช่ไหมคะ เพราะว่าสมมตินี่กรดอะมิโนสามตัวใช่ไหม ก็จะมีแขนที่เชื่อมกันสองเปปไทด์ เพราะฉะนั้นห้าเปปไทด์ก็จะต้องมีกรดอะมิโนกี่ตัว หกตัวมาเชื่อมกัน สาร X คือสารชีวโมเลกุลประเภท nucleic acid อ่ะ nucleic acid คืออะไร มันเป็น ดี เอ็น เอ ถูกปะ ซึ่งสาร X เนี่ยเขาไม่ให้โครงสร้างเรามา แต่เขาให้การทดลองมาว่ามันเป็นบวกกับเบเนดิก มันเป็นบวกกับไบยูเลต แต่มันไม่ได้มีอะไรบ่งบอกใช่ไหมคะ สาร X จากตารางนะ บวกเบเนดิก บวกไบยูเลต แต่ไม่มีตรงไหนที่บ่งบอกว่ามันคือ ดี เอ็น เอ ใช่ปะ มันก็เลยผิด ซึ่งจริงๆอ่ะสาร X เนี่ยอาจจะมีโปรตีนกับน้ำตาลเนี่ยผสมกันอยู่ มันเลยเป็นบวกเบเนดิกกับบวกไบยูเลต ต่อมาสารกลูตาไทโอนสามารถสังเคราะห์จากยีนที่มี สี่โคดอน อ่ะ อันนี้คือเรื่องของ transcription translation เนาะ ก็คือเป็นเนื้อหาม สี่ เทอมสองนะคะ กระบวนการสังเคราะห์เปลี่ยนจาก ดี เอ็น เอ เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อันเนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนเนาะ เพราะพี่น้ำบอกว่ามันมีลักษณะแบบนี้เนาะ ก็คือมีกรดอะมิโน สามตัวมาเชื่อมกัน เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมีกรดอะมิโนตัวหนึ่ง กรดอะมิโนตัวหนึ่ง แล้วก็กรดอะมิโนตัวหนึ่ง สามตัว หนึ่งกรดอะมิโนค่ะ มันได้จากการ transcription เอ้ย translation นะคะหนึ่งโคดอนหนึ่งกรดอะมิโน ได้จากกระบวนการ translation นะหนึ่งโคดอน อ่ะ เดี๋ยวหารูปให้ดูแป๊บหนึ่งนะ
Translation มีตัวเอ็นไหมวะ
มีค่ะ หลุดค่ะ translation แป๊บหนึ่งนะคะ ใครหัวเราะวะ
นาฬิกาโยกมันสั้น
ใคร
อีเนี่ยอีจ้องข้า
เออ ชีทลบไปหมดละ แป๊บหนึ่งนะ ขอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งสมาธิสั้นทุกคน เดี๋ยวฉันจะจับยายัดปากทุกคนดีกว่า ขอแบ่งมาจากโยโกะ อะไร รักนะนี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉันหาชีตก่อนเจทุกคนใจเย็นนะ อะไร อ่ะมาแล้วมาแล้วเจอแล้ว อ่ะ อันนี้คือกระบวนการ translation นะคะ มันคือการที่ไรโบโซมอ่ะเข้ามาทำการสร้างโปรตีนเนาะ โดยแปลรหัสอะจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยให้กลายเป็นโปรตีน กระบวนการนี้มันมีขั้นตอนเยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนในอนาคต โดยกระบวนการนี้ค่ะ มันก็คือการที่เราเนี่ย เอาลำดับเบสแต่ละตัวค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าหนึ่งโคดอนเนี่ยนะคะ มันจะแปลรหัสได้เป็นหนึ่งกรดอะมิโน เห็นไหมหนึ่งโคดอนกลายเป็นหนึ่งกรดอะมิโน นั่นแหละค่ะ เอาผิดผิดผิด เอา อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะจบแล้ว เพราะฉะเพราะฉะนั้นอันนี้ผิดเลยใช่ไหม ผิดเพราะอะไร มันเป็นสามโคดอน ตอบกอไก่ได้ละอะ ผลการทดสอบกลูตาไทโอนจาก A ถึง C คือบวกลบลบไหม ไม่ มันต้องเป็นอะไร ลบใช่ไหมเบเนดิกเป็นลบ แต่มันจะไปเป็นบวกที่ไบยูเลตเพราะมันคือโปรตีน แล้วก็ไปถูกกับกระดาษขาวก็จะเป็นลบเพราะมันคือโปรตีน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะอ่ะพักค่ะ